สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ตำมาม่าทะเลเดือดว่าซ่านพี่น้องจ๋าแซ่บๆเนาะจ้ะใส่กุ้งใส่ปลาหมึกใส่ลูกชิ้นแล้วก็ใส่หมูยอนำพี่น้องจ๋าผักก็มีผักกาดหินแล้วก็มีเอ็มสายบัวบักแตงกวาพี่น้องจ๋าแต่ก่อนสิกินยายนางก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่แวะเข้ามารับชมรับฟังก็ฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องในเด้อจ้ามามาพี่น้องจ๋ามากินนำกันพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะจ้ะอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะมาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า พูน ยังร้อนๆอยู่เด้พี่น้อง อื้อหือ พี่น้อง คือเผ็ดแท้ ปลาหมึกแล้วก็กุ้งพี่น้องจ๋า เผ็ดบักอย่างคักจ้ะพี่น้อง อืม ลูกชิ้นกุ้งแล้วก็ปลาหมึกพี่น้องจ้า ใส่กระเทียมโทนนำจ้ะ อืม พี่น้องเอ้ย เผ็ด เคลียร์ตอนบักพริกออกเลยเด้อบาด เผ็ดพี่น้องจ๋า อืม เคลียร์ตอนบักพริกมากองอยู่หม่องนี้พี่น้องจ๋า ว้าย อืม ทั้งแสบทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องจ๋า โอ้ย คันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าคันบ่เผ็ดก็บ่แม่นยายนางเนาะจ้ะ ว้าย พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ยายนางพาพี่พาน้องกินตำมาม่าทะเลเดือดก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายที่แวะเข้ามารับชมรับฟังก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเนี่ยเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ